อันนี้เขาเอิ้นว่า เห็ด นาแลเห็ด นา หม้อยเด้อคนอีสานคนเหนือเอิ้นเห็ดนาม้อย คนอีสานเอิ้นเห็ดนาแล สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มาหาเห็ดอีกแล้ว มากับยายสองคนเด้อ อันนี้ก็คือเห็ด เห็ดสาห่าง คนอีสานเอิ้นเห็ดสาห่าง มันสิออกอยู่ ใต้ใบไม้ เห็ดอันนี้คันออกก็ออกเป็นหมู่คือกันเด้อ เห็นบ่จ้ะ สิออกเป็นหมู่ นี่ออกจั่งซี้ เห็ดสาห่าง นี่ดอกหน่อยมัน ดอกกำลังงาม เราเคลียร์ไป มันก็สิเห็นเออเคลียร์เห็ด เคลียร์เห็ดออก มันจะอยู่ จังสี่ เออ เดี๋ยวขออนุญาต เคลียร์ให้เบิ่งมันสิอยู่จังสี่ เคลียร์ตองออก มันสิอยู่ใต้ใบแห้งใต้ใบ ใบไม้แห้ง อันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ด คนเหนือเอิ้นเห็ดนานาม้อย คนอีสานเอิ้นเห็ดนาแหล่เด้อ เห็นบ่ท่านผู้ชม ออกหลาย ปีนี้เห็ดออกหลาย คันออกออกเป็นหมู่เลย ดอกกำลังงาม เห็ดหยัง
เฮ็ดนาแล
เห็ดนาแลอีกแล้ว เอาสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน ไม่ใช่วีนี่กับ กับพี่นางมาหาเห็ดนี่ ได้สอง สองตะกร้า สองตะกร้าแล้ว ให้พี่นางได้เห็ดหยังแน่
เห็ดคานเห็ดคา เห็ดหน้ามุมก็เห็ดหน้าแหละ
พี่พี่นางพี่กับนี้นี่จีมันนี่นี่ นี่นี่จีมัน นี่ เอาสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน
ผู้ใดบอกข่อย
บอกเจ้านั่นแหล้ว
โอ้ย
อันนี้เขาเอิ่นว่า เห็ด นาแลเห็ด นา หมอยเด้อคนอีสานคนเหนือเอิ่นเห็ดนาหมอย คนอีสานเอิ่นเห็ดนาแล เห็นบอท่านผู้ชม งาม ออกเป็นหมู่เลย ดอกหน่อยๆ กำลังออกก็มี ออกอยู่จังสี่ล่ะ ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ กำลังออกมาอีกไหม อีกหลายอยู่ เห็นแล้วพอแล้วเห็ดละโงก พ่อดอกหนึ่งอยู่ เดี๋ยวไปหาหมูมันก่อนเด้อเห็ดละโงกเห็นบอท่านผู้ชม พอแล้วดอกหนึ่งเห็ดละโงกกำลังงาม เดี๋ยวไปหาหมูมันก่อน ดอกกำลังงาม เห็ดละโงก เดี๋ยวไปหาหมูมันก่อนเด้อ เขาเอิ่นว่า เห็ดหนางัว อันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดหนางัว เห็นบ่ท่านผู้ชม มันสิออก ดูจังสี่ เขาเอิ้นว่า เห็ดหนางัว ที่ออก อยู่นี่ ดอกน้อยก็สิ อยู่เล็กๆแน่ เห็ดหนางัว